นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กลัณฑุกะชาดก ชาดกว่าด้วยมารยาทส่อสกุล ในพุทธกาลสมัยหนึ่ง ณ พระเชตวันมหาวิหาร อารามอันเป็นที่ประทับแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าภิกษุสาวกมากมาย ล้วนตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างสงบสุขเรื่อยมา
อืม เช้านี้อากาศสดชื่นเหมือนเช่นเคย เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งนัก
นั่นนะสิ เอาไว้กวาดลานตรงนี้เสร็จ เราเข้าไปศึกษาธรรมกันต่อ ยังมีอีกหลายข้อเลยที่เราสงสัยใคร่รู้นะท่าน
อืม ดีเหมือนกัน งั้นเรารีบเร่งมือกันเถอะ
อ้าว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 จะมัวคุยกันไปถึงไหนล่ะเนี่ย รีบๆเก็บกวาดได้ไหมข้าเบื่อทำงานสกปรกอย่างนี้จริงๆ เชิญพวกท่านคุยไปทำไปก็แล้วกันนะ
อ้าว
ภิกษุทั้งหลายเมื่อปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเรียบร้อย ก็ได้เวลาที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนตามความสนใจใคร่รู้ของแต่ละรูป และคอยช่วยเหลืออธิบายขยายธรรมให้แก่กันเป็นอันดี
อืม ท่านพอจะเข้าใจถ่องแท้ในจุดนี้บ้างไหม
อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ท่านทราบนะ
ปะโถเอ้ย ง่ายๆแค่นี้ พวกท่านยังไม่เข้าใจกันอีกหรือเนี่ย เชอะเหมาะแล้วที่ต้องมากวาดลานอย่างนี้น่ะ <laughs>
อ้าว
ภิกษุขี้โอรูปนี้มักพูดจายกตนข่มท่าน คอยถากถางภิกษุรูปอื่นๆอย่างไม่ให้ความเคารพเกรงใจ ซ้ำร้ายยังปฏิบัติตนโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน คิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่า ตนไม่คู่ควรที่จะมาอยู่ร่วมกับภิกษุเหล่านี้
เชอะ ระดับเรา ไม่น่ามาเกลือกกลั้วรวมกับภิกษุรูปอื่นๆอย่างนี้เลยมันคนละชั้นกันเห็นเห็นเดี๋ยวหนีไปตั้งสำนักใหม่แล้วจะหนาวอีโถ
แม้ในยามฉันเพลภิกษุทั้งหลายก็พร้อมใจกันมาที่โรงครัวเพื่อรับภัตตาหารโดยอาหารที่นำมานั้นก็มาจากที่มีชาวบ้านนำมาถวายบ้างหรือเป็นพืชผักที่ภิกษุปลูกเองบ้างและเหมือนเช่นทุกครั้งภิกษุขี้โอก็ยังคงแสดงกริยาโอ้อวดพูดจาไม่เกรงใจใครเหมือนเช่นเคย
เอาล่ะ ฉันเสร็จแล้ว เราว่าจะไปถามพระอาจารย์ถึงข้อธรรมะที่เราสงสัยน่ะ ท่านจะไปด้วยกันไหม
ได้สิ เออ นี่ท่าน ดูนี่สิ ผักที่พวกเราปลูกกันเองอ่ะ พอมาปรุงอาหารแล้ว สีสันสดใสดีจริงๆ
นั่นน่ะสิท่าน ผักงามอย่างเนี้ย แบ่งให้ชาวบ้านพวกเขาคงจะดีใจกันน่าดูนะ
อืม ดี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 
อะไรเนี่ย เอาอาหารอะไรมาให้เราฉันเนี่ย ขออาหารดีๆ อร่อยๆกว่านี้ได้ไหม ระดับเราจะมาให้ฉันอาหารกระจอกกระจอกแบบนี้ได้ยังไง ใช้ไม่ได้จริงๆ ไม่โกงไม่กินมันแล้ว เบื่อ
อ้าว เป็นงั้นไป
เหตุไฉนภิกษุท่านนี้ถึงได้มีกิริยาเยี่ยงนี้นะเนี่ย
นั่นน่ะสิท่าน ทั้งๆที่ภิกษุท่านเนี้ยเพิ่งจะมาอยู่ที่สำนักเราได้ไม่นาน พื้นเพดั้งเดิมก็มาจากแดนไกล แต่ไฉนอ่ะกลับประพฤติตนดูถูกผู้อื่นอยู่ได้นะ
เรื่องราวการพูดจาโอ้อวดดูถูกผู้อื่นของภิกษุขี้โอที่นับวันก็ยิ่งบานปลายกลายเป็นหัวข้อโจษจันกันไปทั่วในธรรมสภา
ควรจะมีใครสักคนพูดเตือนภิกษุท่านนั้นเรื่องการพูดจาบ้างแล้วล่ะ
งั้นก็เชิญท่านเข้าไปพูดกับเขาแล้วกัน พวกเราจะเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆนะ
อ้าว
อย่าเกี่ยงกันเลย ของอย่างนี้ไม่มีใครอยากไปพูดหรอก คงต้องให้เจ้าตัวรู้ตัวด้วยตนเองละกระมัง
เฮ้ย เหนื่อยใจ
เหตุการณ์นี้ได้ล่วงรู้ไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสเรียกภิกษุขี้โอนั้นก่อนจะเรียกภิกษุขี้โอรูปนั้นเข้าพบและตรัสสอนให้ภิกษุรูปนี้เปลี่ยนแปลงความประพฤติของตนเองซะ ดูก่อนภิกษุเหตุไฉนเล่าท่านจึงได้มักพูดจาโอ้อวดถากถางผู้อื่นอยู่เยี่ยงนี้เล่า
เออ ข้าพระองค์ก็เพียงแต่เห็นว่า ข้าน่าจะได้อยู่ได้ฉันในสิ่งที่ดีกว่านี้เท่านั้นมิได้มีเจตนาจะว่าร้ายใครเยี่ยงไรเลยขอรับ
ภิกษุเอ๋ยการกระทำเยี่ยงนี้นับว่าไม่สมควรต่อการครองเพศสมณะยิ่งนัก มิเพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นหรอกนะที่ท่านประพฤติตนเยี่ยงนี้แม้ในชาติปางก่อนท่านเองก็เคยประพฤติตนเยี่ยงนี้จนได้รับความเดือดร้อนมาแล้วเหมือนกัน จากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณย้อนไปในอดีตชาติตรัสเล่ากลัณฑุกะชาดกเป็นแง่คิดให้กับภิกษุขี้โอรูปนี้และเหล่าภิกษุทั้งหลายได้ฟังเพื่อระลึกถึงโทษแห่งการยกตนข่มท่านคอยถากถางบุคคลอื่นไว้ดังนี้ ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตกาลครั้งสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีปกครองแผ่นดินพาราณสีอย่างสงบสุขร่มเย็น
แหม วันนี้ปลานี่ช่างสดจริงๆเลยนะ วันนี้ซื้อปลาไปทำกับข้าวกินดีกว่า
โอ๊ย จะซื้อไปทำไม ไปที่บ้านท่านเศรษฐีสิ วันนี้ท่านนำอาหารมาแจกชาวบ้านอีกแล้วนะ
อ้าวอ้าวเล่นมาพูดกันต่อหน้าแผงข้าอย่างนี้มาขายไม่ออกกันมาดีเลยโอ้ยมาทุ่มด้วยผักเลยไอ้พวกนี้นี่
ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนั้นแท้จริงคือพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติมาบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบารมีนั่นเอง และในภพชาตินี้มหาเศรษฐีโพธิสัตว์ผู้มั่งมีอุดมไปด้วยข้าทาสบริวารและทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากมักนำอาหารมาแจกจ่ายเป็นทานให้แก่ชาวบ้านจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมือง
ไปกันเถอะพวกเราไปรับทานจากท่านเศรษฐีกันดีกว่า
นี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นี่ชื่นชมท่านเศรษฐีหรือว่าอยากได้ของแจกกันแน่ฮะ
<laughs> รู้ทันข้าอีกแล้ว
ในเวลานั้นภรรยาของพาราณสีเศรษฐีได้ให้กำเนิดบุตรชายมาหนึ่งคนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทาสของท่านเศรษฐีก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายขึ้นมาพร้อมกันโดยเด็กทั้งสองคลอดวันเดียวกัน
<laughs> ลูกพ่อน่ารักน่าชังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจริงๆเลย <laughs> โอ้ยน่ารักมาก
ท่านพี่ดูลูกเรายิ้มสิคะ
<laughs> ลูกกับผมก็เกิดวันเดียวกับนายน้อยเลยขอรับนายท่าน
งั้นเหรอเออดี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 ต่อไปลูกเจ้ากับลูกเราจะได้เป็นเพื่อนเล่นกัน <laughs> เออดีมากดีมากอย่างนี้แหละดีแล้ว
เด็กทั้งสองนั้นเติบโตมาด้วยกันเมื่อถึงวัยได้เวลาศึกษาเล่าเรียนบุตรของพาราณสีเศรษฐีได้เรียนหนังสือส่วนลูกทาสนั้นก็จะถือเอากระดานชนวนตามไปเรียนด้วยทุกครั้งไปเพื่อศึกษาหนังสือกับบุตรของพาราณสีเศรษฐีด้วย
เจ้านี่ช่างขยันจริงๆเลยนะถือกระดานชนวนตามเรามาเรียนทุกวันเลยดีเหมือนกันเราจะได้ไม่เหงา
ขอรับกับผมจะได้อยู่เป็นเพื่อนเรียนเพื่อนเล่นให้นายน้อยด้วยไงครับ
เมื่อเขียนอ่านได้เพียงไม่กี่ครั้งลูกทาสก็เริ่มจดจำและฉลาดในถ้อยคำและฉลาดในโวหารมากขึ้นตามลำดับจนเวลาล่วงไปลูกทาสผู้นี้ก็เติบโตเป็นหนุ่มรูปงามมีนามว่ากตาหกะ
เฮ้ยร่ำเรียนมาซะสูงแต่ไม่แคล้วยังไงซะเราก็คงได้แค่ลูกทาสนั่นแหละ
ด้วยความที่ท่านพาราณสีเศรษฐีเห็นว่ากตาหกะมีความชาญฉลาดจึงได้มอบหมายงานให้ทำในเรือนของท่านเองโดยกตาหกะได้รับหน้าที่เป็นเสมียนประจำอยู่ในคลังพัสดุเรือนของท่านพาราณสีเศรษฐีนั่นเอง
อืมท่านเศรษฐีอุตส่าห์มอบความไว้วางใจให้กับเราเราต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดให้สมกับที่ท่านมอบโอกาสให้
ต่อมากตาหกะก็เริ่มคิดขึ้นมาได้ว่าเขาคงจะไม่อยู่ทำงานเป็นเสมียนที่นี่ตลอดไปเนื่องจากรู้ตัวว่าตนเองเป็นเพียงแค่ลูกทาสอย่างไรเสียก็คงถูกใช้เยี่ยงทาสอยู่ดี
อืมคิดคิดไปเนี่ยคนที่เนี่ยเขาคงไม่เอาเราเป็นเสมียนไปตลอดเหมือนกันนั่นแหละ อีกหน่อยพอมีอะไรผิดพลาดไปก็คงไม่แคล้วต้องมาเฆี่ยนตีเราแล้วก็ใช้เราไม่ต่างกับทาสอยู่ดีแล้วเราจะทนอยู่ทำไม อืมจะว่าไปเห็นเขาว่ากันว่าที่ชายแดนมีปัจจันตะเศรษฐีที่เป็นสหายกับท่านเศรษฐีของเราอยู่ด้วยหรือว่าเราจะสวมรอยไปอยู่ที่นั่นดีนะ
เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นกตาหกะจึงลงมือปลอมแปลงหนังสือขึ้นมาหนึ่งฉบับโดยอ้างเอาว่าตนเป็นลูกชายของท่านพาราณสีเศรษฐีหวังจะให้ปัจจันตเศรษฐีหลงเชื่อและรับตนเข้าไปทำงานด้วย
<laughs> เอาละทีนี้ก็เรียบร้อยแม่เราเนี่ยช่างฉลาดจริงๆแค่เนี้ยก็สบายไปทั้งชาติดีกว่าต้องอยู่เป็นทาสที่นี่ไปจนตาย
จากนั้นก็นำหนังสือเล่มนั้นติดตัวไปด้วยและเดินทางไปหาปัจจันตเศรษฐีหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น
ต่อไปก็แค่มอบหนังสือนี้ให้กับท่านปัจจันตเศรษฐีดูแค่เนี้ยทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนหนังสือเราก็ปลอมเสมือนขนาดเนี้ยไม่มีทางดูออกแน่ๆ
เมื่อได้พบกับปัจจันตเศรษฐีกตาหกะก็จัดแจงมอบหนังสือที่ตนนำติดตัวมาด้วยให้ท่านเศรษฐีได้พิจารณา อืมที่แท้ท่านก็เป็นลูกของท่านพาราณสีเศรษฐีเองหรอกเลยถ้างั้นก็เชิญอยู่ที่นี่ได้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจหรอกนะอ่ะตามสบายเลยตามสบาย
ขอบพระคุณท่านมาก สำเร็จเป็นไปตามแผนเลย
กตาหกะอาศัยอยู่ที่นี่อย่างเปี่ยมสุขไม่นานนักปัจจันตเศรษฐีก็มอบบุตรธิดาของตนให้แต่งงานด้วยและอาศัยอยู่ท่ามกลางบริวารมากมาย แต่ยิ่งนานไปกริยาของกตาหกะก็ยิ่งโอ้อวดจองหองกระทำตนใหญ่โตไม่เกรงใจใคร
อะไรกันเนี่ยพวกบ้านนอกอย่างเจ้าทำของอย่างนี้ให้ข้ากินหรือเนี่ยไม่รู้หรือไงข้าน่ะเป็นบุตรเศรษฐีในเมืองนะไปทำของดีๆมาให้ข้ากินสิแล้วเครื่องอบเครื่องหอมก็กลิ่นเหม็นเหลือเกินอยากจะอ้วกเฮ้ยพวกบ้านนอกนี่จริงๆเลย
ย้อนกลับมาที่ทางฝั่งพาราณสีเศรษฐีหลังจากที่กตาหกะหายตัวไปก็เที่ยวส่งคนออกตามหาตัวกตาหกะทั่วแคว้นพาราณสีแต่ก็ไม่มีผู้ใดผ่านพบกับกตาหกะเลยแม้แต่คนเดียว
ข้าน้อยออกค้นหาทั่วเมืองพาราณสีแล้วแต่ก็หาพบกตาหกะไม่ขอรับนายท่าน
ข้าเองก็เหมือนกันนายท่านเที่ยวถามคนรู้จักก็ไม่มีใครรู้เลย
เอเจ้ากระดาหกะหายไปไหนนะ อยู่ดีๆก็หายไปอย่างเนี้ยมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย
เมื่อไม่สามารถหาตัวกตาหกะเจอท่านเศรษฐีจึงได้สั่งให้นกแขกเต้าของตนเป็นผู้ออกไปตามหาตัวกตาหกะ
ไปเถอะเจ้านกแขกเต้าไปช่วยเราตามหาทีสิว่าเจ้ากระดาหกะเนี่ยอยู่แห่งหนใดกัน
ได้เลยท่านเศรษฐีไว้เป็นหน้าที่ของข้าเอง
นกแขกเต้านั้นมีปีกบินจึงสามารถบินและมองหาจากที่สูงได้และยังบินได้ไกลไม่นานนักก็บินมาจนถึงชายแดนที่ซึ่งปัจจันตเศรษฐีอาศัยอยู่ ฝั่งกตาหกะเองก็กำลังนั่งเรือเล่นกับภรรยาโดยให้คนถือดอกไม้เครื่องหอมมากมายไปไว้ในเรือด้วยพร้อมด้วยโภชนียะอีกมากมายไปบนเรือเนื่องจากธรรมเนียมของที่นี่เวลาเหล่าเศรษฐีจะนั่งเรือเล่นก็จะดื่มนมสดแกล้มด้วยเภสัชที่มีรสเข้มเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นเวลานั่งเรือเล่นน้ำก็จะไม่รู้สึกหนาว
เฮ้ยธรรมเนียมของที่เนี่ยช่างแปลกนัก ก็อีแค่เราจะนั่งเรือเล่นทำไมต้องมีอะไรมากมายขนาดนี้เนี่ย
กตาหกะนั้นหาได้นำนมนั้นมาดื่มเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายไม่แต่กลับนำนมนั้นมาบ้วนปากมิหนำซ้ำยังถมนมในปากใส่ศีรษะของภรรยาอีกต่างหาก
แฮ่ บ้วนปากด้วยนมแปลกใหม่อย่าบอกใคร <laughs> ฟันขาวสะอาดแข็งแรง
อุ๊ยท่านพี่ทำไมท่านมาบ้วนใส่น้องอย่างนี้เล่าแล้วนมนั่นน่ะเขาไว้ให้กินแกล้มกับเภสัชเพื่อกันหนาวนะไม่ใช่ให้ท่านมาบ้วนเล่นแบบนี้
เออนะเจ้าอย่าพูดมากนะธรรมเนียมคนบ้านนอกอย่างพวกเจ้าคนในเมืองอย่างข้าไม่สนหรอก
ฝ่ายนกแขกเต้าเมื่อบินมาถึงฝั่งแม่น้ำก็เหลือบเห็นกตาหกะเข้าพอดีจึงบินลงมาเกาะที่กิ่งมะเดื่อเพื่อสังเกตท่าที เมื่อเห็นกตาหกะบ้วนนมใส่ศีรษะธิดาเศรษฐีจึงเข้าไปต่อว่ากตาหกะอย่างเหลืออด
น้อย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 ท่านกรันทุกะชั่วเอ้ยไม่ได้สำนึกพึงสังวรเลยว่าตนน่ะเป็นอะไรมาก่อนเที่ยวเอานมสดมาบ้วนปากอย่างนี้ได้ยังไงฮะแล้วที่สำคัญนะนะ เจ้ากล้าดีเยี่ยงไรถึงไปถมรถศีรษะธิดาเศรษฐีอย่างนั้นฮะนี่เจ้าช่างไม่รู้จักประมาณตนเลยเหรอเนี่ย สกุลของเจ้ามิใช่สกุลสูงนี่ถ้านายท่านรู้ว่าเจ้ามาทำตัวเยี่ยงนี้คงมิแคล้วต้องเดินทางมาจับตัวเจ้าไปแน่ๆ เจ้าจงดื่มน้ำนมนั้นเสียอย่าเที่ยวเอามาทำเสียของอย่างนี้นะ
ฝ่ายกตาหกะนั้นก็จำได้ว่านี่คือนกแขกเต้าของพระราณสีเศรษฐีจึงเกิดความกลัวว่านกแขกเต้าจะนำเรื่องไปบอกให้กับพระราณสีเศรษฐีได้ทราบ
ใจเย็นๆสิพ่อนกแขกเต้ามานี่มามานั่งข้างๆเราก่อนนี่คุยกันดีๆก่อนก็ได้นะจ๊ะ
นกแขกเต้านั้นรู้ดีว่ากตาหกะคงมีอุบายแสร้งทำเป็นเรียกเข้าไปใกล้เพื่อหวังจะฆ่าตนปิดปากเป็นแน่จึงตัดสินใจบินหนีออกมามุ่งหน้ากลับไปรายงานให้พาราณสีเศรษฐีทราบโดยทันที
เชอะ อยู่ให้โง่เหรอ ขืนอยู่เจ้าก็บีบคอเราตายนะสิเราไปดีกว่า
เดี๋ยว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 นะเจ้านกบ้ากลับมาเดี๋ยวนี้โถ่เว้ยมันน่านักอืม
เมื่อนกแขกเต้าบินมาถึงเมืองพาราณสีก็รีบนำเรื่องที่ตนไปพบกับกตาหกะมาเล่าให้ท่านพาราณสีเศรษฐีทราบโดยทันที
อืมที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฮ้อเห็นทีเราจะปล่อยให้เจ้ากระดาหกะสร้างความเดือดร้อนที่นั่นต่อไปไม่ได้ซะแล้ว เราคงต้องไปนำตัวเขากลับมาเป็นทาสที่นี่ซะแล้ว
ดีเหมือนกันนายท่าน คนลืมตนแบบนี้ต้องจับกลับมาเป็นทาสดัดนิสัยซะให้เข็ด
หลังจากนั้นไม่นานพาราณสีเศรษฐีก็เดินทางไปพบกับปัจจันตเศรษฐีเพื่อขอนำตัวกตาหกะกลับเมืองพาราณสีเพื่อใช้งานเยี่ยงทาสต่อไป
กลับพาราณสีซะเถอะกดาหกะเอ๋ย เจ้าอย่าได้สร้างความเดือดร้อนให้เขาอีกเลย
โธ่เราไม่น่าเลยเป็นเพราะความโอ้อวดอวดดีของเราแท้ๆ
หลังจากองค์พระศาสดาทรงนำชาดกเรื่องนี้มาตรัสเล่าแล้วก็ทรงประชุมชาดกว่า กลันทุกะผู้โอ้อวดผู้นั้นในชาติที่แล้วก็คือภิกษุผู้นี้แลส่วนพระราณสีเศรษฐีในครานั้นก็คือเราตถาคตในชาตินี้เอง